สวัสดีครับ ผม Jame นะครับ ในวันนี้ผมก็มาพบกับอารมณ์เฟล มากๆ เนื่องจากว่าเพิ่งกลับมาแบบเหนื่อยๆ แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพรุ่งนี้ผมจะไปยังไงต่อไป ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรุ่งนี้เป็นวันที่ลอยกระทงเป็นวันลอยกระทง แล้วผมเองยังหาคู่ไปลอยกระทงไม่ได้เลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปหายังไงในเมื่อ หลายคนเนี่ยแต่ก็มี มีนัดมีคู่ยังเป็นลอยกระทงกันพรุ่งนี้อยู่แล้ว แต่ผมยังหาไม่ได้ สงสัยว่าปีนี้ผมคงจะต้องลอยกระทงคนเดียวอีกแล้วสิ เออ เฟลได้ใจจริงๆครับผม และเพื่อเป็นการตอกย้ำอารมณ์เฟลผม อารมณ์คนโสดของผมเนี่ยผมคงต้องหาเพลงอะไรมา ปกติคนโสดเขาต้องหาเพลงอะไรมาช่วยทำให้ตัวเองรู้สึกว่าไม่เหงาอะไรพวกนี้ แต่ว่าผมเองทำไมยิ่งฟังเพลงไปเท่าไหร่ผมกลับรู้สึกว่ามันเหงาขึ้นเรื่อยๆ ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะ ท่านี่ ผมต้องการอะไรนะ ผมต้องการใครสักคน ใครสักคนที่มา คนที่ผมรอมันมีอยู่จริงหรือเปล่าครับ ผมอยากถามจริงๆ และนี่ก็เป็นที่มาของวิดีโอเทปนี้นะครับ อาล่ะในเมื่ออยากรู้ว่า คนที่ผมรอมีจริงอยู่ใช่ไหม เพลงนี้ก็น่าจะเหมาะที่สุดครับ หนึ่งในล้าน เชิญ เชิญฟังเวอร์ชัน cover ของผมนะครับ หนึ่งในล้าน Sniper cover เวอร์ชัน Jame ครับผม เชิญฟังได้เลยครับ อาจเหมือน ว่าฉันเป็นคนเข้มแข็ง และไม่แสดงให้ใคร ได้รู้ความจริง ว่าข้างใน เป็นอย่างไร แต่รู้ไหม มันเหน็บหนาว มันปวดร้าวเพียงใด ใครจะรู้ ไม่รู้จะทนได้นานเท่าไร อ้างว้างเดียวดายเมื่อนานนับปี ต้องทนเหงาอยู่อย่างนี้ อีกนานสักเท่าไร โลกนี้มีคนตั้งกี่ล้านคน แต่ฉันคือคนที่ต้องเหงาใจ หนึ่งในล้านมีบ้างไหม แค่เพียงใครสักคนที่มาเข้าใจ หนึ่งคน ไม่ขอมากไปใช่ไหม ฝากฟ้าข้ามไปหาเธอ ว่าฉันรออยู่ อยากพบเจอ เธออยู่ไหน วันนี้ มันเหน็บหนาว มันปวดร้าวเพียงใดใครจะรู้ ไม่รู้จะทนได้นานเท่าไรอ้างว้างเดียวดายมานานนับปีต้องทนเหงาอยู่อย่างนี้อีกนานสักเท่าไร โลกนี้มีคนตั้งกี่ล้านคนแต่ฉันคือคนที่ต้องเหงาใจหนึ่งในล้านมีบ้างไหมแค่เพียงใครสักคน ที่มาเข้าใจ ไม่รู้จะทนได้นานเท่าไรอ้างว้างเดียวดายมานานนับปีต้องทนเหงาอยู่อย่างนี้อีกนานสักเท่าไร โลกนี้มีคนตั้งกี่ล้านคนแต่ฉันคือคนที่ต้องเหงาใจหนึ่งในล้านมีบ้างไหมแค่เพียงใครสักคนที่มาเข้าใจ หนึ่งคนที่ฉันรอไม่จริงใช่ไหม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเพลงหนึ่งในล้านของ Sniper ที่ผมได้ร้องขึ้นมา เพลงนี้มันโดนผมมัน มันโดนใจผมตั้งแต่สมัยผมอยู่มสองแล้วตอนนั้นก็ปีประมาณสองพันห้าหรือ เออใช่ครับสองพันห้าหรือสองพันหกประมาณเนี้ยครับ ตั้งแต่ผมฟังครั้งแรกผมก็ ผมก็ร้องจนจำได้แล้ว เดี๋ยวนี้ผมก็ยังร้องเพลงนี้อยู่ เพลงนี้มันจี๊ดเข้ามาในหัวใจตรงที่ผมก็อยากรู้จริงๆว่าไม่รู้ว่าผมจะทนได้นานเท่าไหร่เพราะว่าผมเองก็ รู้สึกว่าอ้างว้างมา นานหลายปีเหมือนกันนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าผมจะหา พรุ่งนี้ผมจะหาคนไปลอยกระทงด้วยได้หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือเจอกันแน่ๆใน งานลอยกระทงที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีในพรุ่งนี้แน่นอนครับ โอเคผมก็เว่นเวอร์มาหลายนาทีละ ทีนี้ก็ขอจบเทปนี้เลยกันครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ